ผมชื่อข้าวปั้นครับ บ้านของผมอยู่บ้านนอก พ่อแม่ผมตายตั้งแต่ผมยังน้อย ถิ้มให้ผมอยู่กับเอื้อยกันสองพี่น้อง เอื้อยผมเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่งผมเรียนหนังสือ แต่อยู่มามื้อหนึ่งมันมีเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้ผมเปลี่ยนไปตลอดชีวิต
ฮัลโหลฮัลโหล เสียงประกาศจากผู้ใหญ่บ้านเด้อ ตอนนี้หมู่บ้านเฮาก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้ว พวกเลี้ยงไก่ตีก็พากันขังไว้ดีๆนะเด้อ อย่าให้มันไปลงไฮ่ลงนาคนถ้ามันตีบ่เก่งก็เอามาต้ม พวกเล่นไพ่ไฮโลก็คือกันพอเซาก็เซาซุมผู้เฒ่าน่ะโตดีพาตั้งแต่เด็กน้อยเฮ็ด
ข้าวปั้นฟ้าวไปโรงเรียนแหน่ มันสายแล้ว ไปบ่เคยทันจักเทื่อ
เออเออเออหูแล้วหูแล้วยังสิจมหลาย ใส่ละเงิน
เอานี่ ขอแต่เงิน แต่การเรียนบ่พัฒนาขึ้นเลย
ทำนี่วะคือดูถูกการศึกษากันแท้
เอ้ยมีส่ำนี้ล่ะ
ทางเอ้ยไปไปทางโรงเรียนไปทางพี่
พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาแล้วครับ ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาพวกผู้ดักกวักมือเรียกครับโลละสามสิบบาท
ตีตีตีมาแล้ว
ให้มึงเล่นบักบ้านจน บักบ่มีพ่อแม่
กูคือศูนย์แท้ แยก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 
เฮ้ย
แยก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 
เอาเอามีหยังกันเศร้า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 มีหยังกันเดี๋ยวนี้
มันแย่งโทรศัพท์ผมกับครูมันบ่มีเงินซื้อ มันแย่งของหมู่ผมครับ
เออพอแล้วเรื่องแค่นี้บ่ต้องมาทะเลาะกันพอแค่นี้เด้อเป็นหมู่กันโอเคเนาะ
อยากได้โทรศัพท์ซื้อให้แหน่
เอาไปเฮ็ดหยังโทรศัพท์ บ้านเรามันบ่จำเป็น
คุยกับหมู่ส่งงานครูก็ได้
เอื้อยบ่มีเงินซื้อให้ดอก
ขายของในโลกหั้นเด้
แต่ถ้าเราขายข้าว เราสิเอาไสกิน
แล้วแต่ละถ้าบ่ซื้อให้สิบ่ไปโรงเรียน
อย่าฟ้าว มื้ออื่นเอื้อยสิไปขายข้าว เอาเงินมาซื้อโทรศัพท์ให้
อีหลีบ่บ่ต้องจั่งซี้บ่มีไผดีกว่าเอื้อยอีกแล้ว
มีน้องผู้เดียว ถ้าบ่เฮ็ดเพื่อน้องสิไปเฮ็ดเพื่อไผ มื้ออื่นน่ะไปหาซื้อให้มันเรียบร้อย หาอาบน้ำแล้วมากินข้าวนำกัน
ได้ครับ เอื้อยเป็นหยังคือบ่ปลุกข้อยก็เลยสิไปโรงเรียนสาย เอื้อย เอื้อยเป็นหยัง เอื้อย เอื้อยเจ้าเป็นหยังเอื้อยตื่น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 เอื้อยตื่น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 หมอครับเอื้อยผมเป็นหยังครับ
จากที่พี่ซักประวัติและดูอาการเบื้องต้นนะ พี่คิดว่าพี่ของน้องน่าจะมีอาการทางระบบสมอง เพราะว่ามีหน้ามืดเป็นลม อาเจียนพุ่ง แล้วก็ปวดศีรษะอยู่บ่อยๆ พี่อยากให้น้องพาพี่ของน้องไปตรวจรักษาต่อที่โรงพยาบาล ซึ่งอาจจะต้องใช้ตังค์เยอะหน่อย พี่อยากให้น้องพาไปเพราะพี่กลัวอาการแย่ลงมากกว่านี้นะ
เอ้านี่ ขอแต่เงิน แต่การเรียนบ่พัฒนาขึ้นเลย
บ่ต้องจั่งซี้บ่มีไผดีกว่าเอื้อยอีกแล้ว เอื้อยตื่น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 
ครูรู้เรื่องพี่สาวโตแล้วล่ะ มันบ่ผิดดอกที่โตบ่มีหยังคือคนอื่นเขา แต่เฮ็ดจั่งใดให้สิ่งที่มีอยู่นั้นมันมีคุณค่ากับตัวเรา สิ่งใดที่มีอยู่แล้วก็ควรให้เก็บรักษามันไว้ให้ดี ครูฝากโตไว้ส่ำนี้ล่ะ
ครับครู
ผ่านเหตุการณ์นี้มา มันเฮ็ดให้ผมได้ค้นพบว่า แท้จริงแล้ว ถ้าผมมองหาความสุขแบบคนอื่น ผมสิทุกข์กับสิ่งที่ตัวเองบ่มี คอยแต่มองหาสิ่งที่คิดว่าถ้ามีแล้วผมสิมีความสุขแบบคนอื่น แต่จริงจริงมันบ่แม่น กลับกันมันเฮ็ดให้ผมแฮ่งบ่มีความสุขเลย เพราะมันบ่แม่นตัวของตัวผม สิ่งที่อยู่รอบตัวผมต่างหากที่มันสำคัญกับผมและต้องรักษาไว้ บ่แม่นสิ่งของหรือของหายากมาแต่ไส แต่มันคือความรักความอบอุ่นจากครอบครัวผมเอง และผมสิดูแลมันให้ดี ให้อยู่กับผมตลอดไป